สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ sahayhnan The Holster นะครับ วันนี้นะครับแนะนำซองปืน sig P สามหกห้า นะครับ Sig Sauer P สามหกห้า นะครับ แบบปลายเปิด นะครับ นี่นะครับ จะสั้นลงมานิดนึง แบบปลายเปิดนะครับ แรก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 ๆซองจะแน่นหน่อยนิดนิดๆนะครับ แรกๆซองจะแน่นหน่อยนิดนึง ตัวนี้นะครับ จุดเด่นคือ มีซองซับในเป็นหนังลูกแกะสีแดงนะครับ ตัวนี้หนังลูกแกะตัวนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ ทำได้อีกประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัวนะครับซอง สนใจก็รีบทักถามเข้ามานะครับ ตาม ลิงก์ของ เฟสบุค ได้เลยนะครับ หนังเป็นหนังฟอกฝาดหนา สาม มิลนะครับ ฟังเสียงนะครับ เราไม่ได้ใช้หนังบาง นะครับ ไม่ได้ใช้หนังบางในการประกบนะครับ ปกติงานของทางร้านเนี่ยจะไม่มี ซับในสีแดงนะครับ ปกติถ้าเป็นซองแบบนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็น หนังฟอกฝาดย้อมสีด้วยมือเย็บ ดูรายละเอียดของชิ้นงานนะครับ ตอกเจาะ แล้วก็เย็บด้วยมือนะครับ เย็บด้วยมือไม่มีเครื่องจักรไม่มีจักรเย็บนะครับ ใช้มือ ใช้มือในการเย็บ นะครับ ใช้ส้อมตอกในการตอกนะครับ ตอกเจาะรูแล้วก็เย็บ นะครับ แล้วก็ ทาขอบขัดเรียบอย่างดีนะครับ ขัดเรียบทาขอบอย่างดีเลยนะครับ ปกติชิ้นงานนี้ถ้ามาจากเมืองนอกก็ ราวๆ สองพัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ นะครับของ พี สามหกห้า ตัวนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนังใกล้หมดแล้ว นะครับ ตัวนี้เป็นปลายเปิดนะครับ เดี๋ยวดูรุ่นตัวที่เป็นปลายปิดนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นปลายปิดนะครับ ดูความแตกต่าง ดูความแตกต่างก่อนนะครับ ตัวนี้ตรงปลายมันจะปิด ปิดตัวปืนไว้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ปลายเปิดจะเห็นปากกระบอกปืนนะครับ ตัวปลายเปิดจะเล็กกว่านะครับ ดู ตัวนี้ปลายเปิดนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับ sahayhnan The Holster นะครับ ทักตาม เฟสบุค ลิงก์ เฟสบุค มาเลยนะครับ ขอบคุณครับ